อ่างเลี้ยงกบพี่น้อง อ่างเลี้ยงกบแบบบ้านเรานะคะ ก็ทำ ผาแล่นผาล้านเขียวเฮานั่นแหละ ประมาณ อยู่หกสิบเซนค่ะ ความสูง แล้วก็มีน้ำนะคะ ขุดดิน ขุดพื้นดินแล้วก็เอาผ้าดำๆมาคลุมเพราะให้บ่ เพื่อไม่ให้น้ำซึมออก ให้มีน้ำอยู่ข้างใน แล้วก็มีต้นใต้ต้นไม้เนาะ แล้วก็ มี ปอดบ้านอีสานเรียกปอดได้นี่ ที่แรกเพิ่นเรียกว่าผักตบชวา เอามาใส่ ก็จะมีใบไม้เนาะค่ะ มีกบด้วยค่ะอยู่ในนี้ กบเพิ่นก็จะลี้ไว้ตาม มีเศษกระเบื้อง ก็เอาเข้าไปไว้ให้เพิ่นซ่อน ให้เพิ่นคือจั่งเพิ่นอยู่กับธรรมชาติ ค่ะ ก็จะ มีมีกบด้วยนั่นพู้นเด้ มีหลายตัว นี่ อยู่โขดหินก็มี อยู่บนกระเบื้องก็มี อยู่ในน้ำก็มีนั่น เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เป็นตัวสีดำๆน่ารัก ตัวนี้สิ กบ กบตัวนี้ก็จะเหมือนกบธรรมชาตินะคะ ตัวเขาก็จะสีเหมือนกับธรรมชาตินะคะ ถ้ากบเลี้ยงไว้อยู่ในอ่างก็จะเป็นสีขาวๆ ก็จะแตกต่าง ตัวนี้ก็จะ เหมือนกบธรรมชาติ เลียนแบบธรรมชาติที่อยู่ทุ่งนา ได้มากนะคะ สีก็สวยงามมากเลยนะคะ ก็เป็นตัวยาวๆ สีดำๆ กบค่ะ นี่ นี่อยู่บนกระเบื้องนะคะ เห็นบ่คะ นี่อยู่ตัวบนกระเบื้องตัวหนึ่ง ก็จะมีใบไม้เนาะค่ะ อยู่ใต้ร่มไม้เด้อค่ะนี่ บัวผันมองเห็น โอ้ย ตัวใหญ่อยู่ในน้ำก็มีนู่น มองบ่ค่อยเห็น เขาจะเป็นสีดำๆ อยู่ในน้ำก็มีค่ะ ตัวใหญ่มากด้วยอยู่ในน้ำ เป็นตัวสีดำๆนั่นน่ะนะพี่น้องเห็นบ่นี่อยู่ตรงกลาง อยู่ตรงนี้หนูเห็นแต่ตาเพิ่น เป็นกบแล้วค่ะ กบเลี้ยงเป็นบ่อเลี้ยงกบในบ้านเรา ก็ทำผาแล่นขึ้นสูงนะคะ สูงหกสิบเซนค่ะ เพิ่นบ่กระโดดออกดอกค่ะ ก็ด้านโน้นบ่มีต้นร่มไม้ก็ใช้ผ้าสแลนบังไว้นิดนึง ด้านที่ยืนอยู่นี่คือมีต้นมะม่วงเนาะ มีต้นมะม่วงอยู่ก็ บ่ได้ ใส่ผ้าสแลนเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นร่ม เป็นร่มไม้ก็ให้อาหารเพิ่นแบบได้ล่ะเพิ่นว่า ก็มีผักบุ้งมีผัก นี่นี่นี่ตัวหนึ่งนี่ มองบ่เห็นเพราะว่าตัวดำ นี่ ตัวนี้อยู่ใกล้ๆกับยางนี่ ตัวหนึ่ง อยู่กับล้อยางเนาะ เอาลงไปให้เพิ่นได้มีที่หลบ ตัวใหญ่อยู่ค่ะ ตัวใหญ่อยู่ ขอบคุณนะคะที่มาดูบ่อเลี้ยงกบแบบธรรมชาติธรรมชาติค่ะ ก็จะเป็นอาหารกบนะคะ ก็จะหว่านให้เพิ่นตอนเช้าๆ แล้วก็ตอนเย็นๆ เป็นอาหารกบ อุ้ยนี่มีตัวน้อยๆอยู่บนผ้าสแลนอยู่ด้วยนั่น ว้าวนะ เพิ่นกำลังเหี่ยวแล้วนั่น พองตัวขึ้น อยู่บนกระเบื้องเนี่ยค่ะ เนี่ย กบกบ โอ้โห เหยียดข้านพี่น้อง หรือว่าเพิ่นเห็นอาหารเนาะ เพิ่นก็จะพองตัวขึ้น เป็นวิวกบ วิวกบ ขอบคุณนะคะที่มาชมก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ มาดูวิวบ่อเลี้ยงกบแบบบ้านๆค่ะ